บทที่ 60 ข่าวลือ ตระกูลเหอ หลังจากข่าวลือแพร่สอพัดออกมาว่าตระกูลชิงโดนกวาดล้างที่งอตระกูลนั้นทำให้เป็นที่กล่าวโจสอขานกันไปทวอ ทั้งตระกูลใหญ่ต่างส่งออกหาข่าวกันทันที ผู้อาวุโสเหลาหมาท่านได้ข่าวว่ายังไงบ้างท่านผู้อาวุโส ผู้นำตระกูลกล่าวถามอาวุโส เรียนท่านผู้นำจากข่าวที่ได้ยินมาว่ามีคนเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งกับชายกลางคนสองคน ได้เดินออกมาจากตระกูลชิงขอรับชายอาวุโสเหล่าหมากล่าวเล่าเรื่อง ชายหนุ่ม ชายวัยกลางคนเขาเป็นใครกันทำไมมีพลังสามารถสังหาร หัวหน้าตระกูลที่มีพลังระดับปราณนภาได้ หัวหน้าตระกูลกล่าวเบาๆฟอลางครุ่นคิด ว่าแต่ชายหนุ่มที่ชื่อหลงเย่เทียนเขามาคนเดียวนี่คงมิใช่เขาหรอกแต่เราก็มิควรไปยุ่ย งอเกียวแม้เป็นมิตรมิได้ก็ไม่ควรเป็นศัตรู ชายอาวุโสเหอซัวเถากล่าวออกมา ใช่แล้วท่านอาวุโสประกาศออกไปให้ระวังคนนี้และห้ามไปยุยุเขา ใครขัดขืน จะลงโทษตามกฎของตระกูล หอวอหน้าตระกูลกอโลอวอออกมา ตระกูลเชียว รันเอ๋อเจ้าได้ข่าวตระกูลชิงไหม ผู้นำตระกูลเชียวเหอหมานกล่าวถามลูกสาว เจ้าค่ะท่านพ่อ นางกล่าวรับพลางยิ้มรับด้วยหน้ามีความสุข เจ้าคิดว่าใครใช่เขาไหม ผู้นำตระกูลกล่าวพลางคิด เจ้าค่ะเป็นเขาเจ้าค่ะหรือท่านพ่อคิดว่าใครล่ะ นางกล่าวถามออกมา เจ้าแน่ใจหรือที่คิดว่าเป็นเขาแล้วลูกรู้ได้ไง หัวหน้าตระกูลกล่าวแบบงง ท่านผู้นำเป็นข้าและคุณหนูทีให้คนของเราตามดูและคอยช่วยเหลือเขาขอรับ แต่เป็นเราที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ชายอาวุโสเชียวหยวนซือกล่าว ผู้นำตระกูลได้ยอนก็พยักหน้าเข้าใจ และถอนหายใจออกมา เฮ้อ ไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้ช่างเป็นที่ดีและเป็นมงคลดีดีดีห้าผู้นำตระกูลหัวเราะอย่างมีความสุข ท่านผู้นำขอรับมีชายคนหนึ่งมาขอพบขอรับ ยามรักษาการกล่าวรายงาน เขาเป็นใครชื่ออะไรหรือ หัวหน้าตระกูลกล่าวใครจะมาเวลานี้ ชอรับเขาบอกชื่อหลงเย่เทียนขอรับท่านผู้นำที่ชายคนนี้ไม่รู้จักเย่เทียนเพราะ เพิ่งเปลียนเวรยามกันในตอนนาทีเย่เทียนออกไปแล้ว ฮ่าดีเชิญเขาเข้ามาฮ่าหัวหน้าตระกูลหัวเราะอย่างอารมณ์ดี ขอรับนายท่าน ยามกล่าวและออกไปสักพักเย่เทียนและม่อหลงก็เดินเข้ามา คารวะท่านพ่อตาขอรับ เย่เทียนกล่าวพร้อมโค้งหัวป้องหมัด คารวะท่านผู้นำเช่นกัน ม่อหลงกล่าวทักทายเช่นกัน ฮ่าท่านม่อหลงและคุณชายนี้ต้องมากพิธี ขอรับตามสบายสบาย หัวหน้าตระกูลกล่าว และลุกออกมาต้อนรับและเย่เทียนก็เดินไปหาเชียวชูรัน ท่านพี่ นางกล่าวด้วยรอยยิ้มที่สวยงามปานเทพธิดา ที่ข้าวันนี้ข้าจะมาบอกเรื่องของเรา เย่เทียนกล่าวบอกนาง เรื่องอะไรหรือเจ้าค่ะ เชียวชูรันกล่าวแบบงงและมองเย่เทียน ท่านพ่อตาหลังแต่งงานแล้วข้าคงต้องพารันเอ๋อเดินทางเข้าสู่ทวีบอระดับกลาง ก่อนไประดับสูงเพราะข้ามีธุระที่นั้น เย่เทียนกล่าวบอกเรื่องราว เดินทางนี่พวกเจ้ามอได้อยู่ที่นี่หรือ จะไประดับสูงทำไมมันอันตรายนะ หัวหน้าตระกูลกล่าว พอดีข้ามีธุระที่นั้นนะขอรับ เย่เทียนกล่าว อืมมอเอาเถอะยังไงก็ต้องไปให้ได้อยู่แล้ว ข้าก็ไม่ว่าแต่ดูแลลูกข้าให้ดีด้วยล่ะ หัวหน้าตระกูลกล่าวเบาๆ ขอรับและนี่คือสมบัติตระกูลชิงทั้งหมดรวมถึงทักษะต่างๆทรัพยากรต่างๆ ข้าขอมอบให้กับท่านและเหล่าสมาชิกในตระกูลขอรับ เย่เทียนกล่าวแล้ววาดมือ ออกไปสมบัติมากมายของตระกูลชิงวางอยู่ตรงหน้ามีทั้งกองเหรียญเงินกองเหรียญ ทองและทักษะต่างๆทรัพยากรในการบ่มเพาะมากมายอีกด้วยท่านผู้นำเห็นดังนั้น ก็ตาโตมองเย่เทียนด้วยความโง่งม หัวหน้าตระกูลกล่าวไม่ออกได้แต่อ้าปากค้างต้องรู้ว่าตระกูลชิงเป็นตระกูล อันดับหนึ่งมีกิจการมากมายในเมืองจิ่วโจวนี้บทที่61เดินทางอีกครั้งหลังงานแต่งผ่านไปตอนนี้ทั้งสามได้ออกเดินทางกันอีกครั้งมุ่งหน้าสู่ทวีประดับสูง ทวีประดับสูงเป็นทวีปที่สวยงามไม่เหมือนทวีประดับต่ำมีพลังปราณหนาแน่น ต้นไม้ใหญ่เขียวขจีสัตว์อสูรตัวโตสูงใหญ่และมีพลังมากทรัพยากรในป่ามากมาย ทั้งสามเดินทางมาไกลเข้าเขตทวีประดับกลางจึงพักผ่อนอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง ไกลไล่กับทวีประดับสูงรันตอนนี้เจ้ามีพลังน้อยยิ่งถ้าเจอการต่อสู้ที่มีระดับสูงเจ้าต้องลำบากแน่ ดังนั้นเจ้าควรเพิ่มระดับพลังได้แล้วเย่เทียนกล่าวพร้อมกอดและลูบหัวนาง เจ้าค่ะสามีแต่ข้าไม่มีทรัพยากรที่เพียงพอที่ใช้ในการบ่มเพาะเลยนี่เจ้าค่ะของทั้งหมดก็ให้ท่านพ่อและท่านพี่ไปหมดแล้วเจ้าค่ะเชียวชูรันกล่าว เจ้าไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ข้าจัดการเองว่าแต่เจ้าติดอยู่ชั้นปราณแท้จริงนานเท่าใด แล้วเย่เทียนกล่าวถามมา3 ปีแล้วเจ้าค่ะสามีนางตอบสามีนางพร้อมกับแอบอีกงอกใหญ่ เอาโล่ข้ามีที่หนึ่งจะพาเจ้าไปแต่เจ้าต้องสัญญาต่อข้าว่าจะไม่บอกใครเย่เทียนกล่าว เจ้าค่ะข้าสัญญานางกล่าวและมองหน้าว่าที่ไหนอจะพานางไป เย่เทียนวาดมือสัญลักษณ์อักขระขึ้นมาตรงหน้าของนางที่ทำแบบนี้ไม่ใช่ไม่แว้ใจ ในตัวภรรยาของตนแต่บทเรียนจากตระกูลจางนั้นทำให้เย่เทียนป้องกันแว้ก่อน เพราะไม่เสียหายอะไรและกล่าวว่าการจะเข้าไปนั้นเจ้าต้องหยดเลือดสาบานก่อนจึงจะเข้าไปได้เย่เทียนกล่าว เพราะเป็นวงแรกจึงต้องสาบานแอตวงต่อไปนี้จำเป็นแค่หยดเลือดก็พอ เจ้าค่ะสามีข้าเชียวชูรันภรรยาของหลงเย่เทียนหากความลับนี้แพร่พรายต่อคนอื่น หรือมีจิตใจทรยศสามีขอให้ข้าไม่ตายดีขอให้ร่างกายสลายหายไปทันทีนางสาบานเสร็จ นางก็หยดเลือดลงทันทีเกิดแสงสว่างวาบขึ้นทันทีและตราประทับนั้นก็วิ่งเข้าสู่ระหว่าง คิ้วของนางทันทีเพื่อผูกกับจิตนางเชียวชูรันเองก็เข้าใจสามีเช่นกันอื้อมอมอไปกันเถอะว่าแล้วก็จูงมือนางแวบบอบอ พี่ใหญ่ๆเสียงน้อยๆร้องขึ้นมาและวิ่งมาหากระโดดกอดคอเย่เทียนทันทีพร้อมกับซบ หน้าลงที่ไหโลกวางพลางบ่นพึมพำว่าเมื่อไหไร่พี่ใหญ่จะพาข้าออกไปเที่ยวอีกเจ้าข้าอยากออกไปเที่ยวบ้างเพราะท่านแม่ ฝึกข้าหนักมากเมยออิงกล่าวออดอ้อนได้สิแต่เจ้าต้องเชื่อฟังข้าและท่านแม่นะเย่เทียนกล่าวและลูบหัวนาง เจ้าค่ะอีอีเมยองอเอ่ยพรอ้มหัวเราะ นี่เหมยอิงนี่คือภรรยาข้าองค์ชื่อเชียวชูรันเย่เทียนแนะนำเชียวชูรันแก่นาง นางลงจากอ้อมกอดแล้วโค้งตัวคารวะนางทันทีและพูดว่า คารวะอาซอใหญ่เจ้าค่ะข้าชื่อเมยออิงเจ้าค่ะ สวัสดีจ้ะเชียวชูรันคว้าตัวนางเข้ามากอดทันทีเพราะนางนั้นน่ารักมาก และพานางมาแนะนำให้กับแม่แม่พ่อพ่อและท่านปู่ทันทีทำให้พวกแม่แม่เข้ามากอดเชียวชูรัน ทันทีและจูงมือนางเข้าไปในปราสาทหลังจากพูดคุยกันสักพักเย่เทียนพาเชียวชูรันไป หีองค์ฝึกทันทีและเอายาทะลวงปราณระดับต่างๆไปให้เช่นกัน ก่อนอธิบายแล้วให้ปู่ชิงฟงเป็นผู้ดูแล ตนเองก็ออกมาคุยกับแม่แม่ จะให้พี่พาออกไปเดียวนี้อยู่ระดับไหนอแล้ว เย่เทียนถามทั้งๆที่รู้แต่ถามไปอย่างนั้นเอง เจ้าค่ะตอนนี้ข้าอยู่ชั้นรวบรวมปราณแล้วเจ้าค่ะ และวิชาทักษะต่างๆท่านแม่ใหญ่กับแม่รอง ก็สอนเช่นกันเจ้าค่ะ เมยออีตอบพร้อมแววตาซุกซน แล้วเจ้าเล่าไปเอ๋อเย่เทียนถามข้าอยู่ชั้นปราณแท้จริงชั้นสูงขอรับ มู่ไปกล่าวก้มหน้า ดีมากเดียวเที่ยวนี้พี่จะพาไปเที่ยวข้างนอกทั้งสองคน เย่เทียนกอโลอวอได้ยิน บทที่ 62 โชคใหญ่ รุ่งเช้าอากาศสดชื่นเย่เทียนออกมาสูดอากาศด้านนอกกระโจมที่พักของเขาอีกไม่นาน เชียวชูรันและเด็กๆก็ออกมาพร้อมบิดที่เกริยะจอยอย่าเหนื่อยล้า ส่วนเหมอิงกระโดด โลดเต้นอย่างมีความสูขอ พี่ใหญ่อากาศดีมากเลยเจ้าค่ะ เมยออิงกล่าว มู่ไปเห็นน้องสาวมีความสูขอเขาก็ยิ้มและส่ายหน้าเบาๆและมองไปรอบๆที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่หนาเด็กน้อยเห็นชายคนหนึ่งเดินมาหาพวกเขาจึงเอ่ยถามเย่เทียนทันที พี่ใหญ่นั้นใครหรือขอรับ เมยออิงเห็นเช่นนั้นก็หยุดกระโดดและมองไปทางชายคนนั้น อ้อคนของพี่เองไม่มีอะไรหรอก เย่เทียนกล่าว นายน้อยเด็กพวกนี้ใครขอรับ มู่ม่อหลงที่เดินเข้ามาหาเนื่องจากเขาออกไปหาอาหาร มาให้นายน้อยเขานั้นเอง มู่ไปเมยออิงนี่ท่านลุงมู่หลงไปหรือจะเรียกว่าท่านปู่ก็ได้ เย่เทียนกล่าวพร้อมลูบหัว เมยออิงแต่เชียวชูรันก็ขอมาดคิ้วนี่ก็หลายคราแล้วที่เขาเรียกเย่เทียนว่านายน้อย เขามีความเป็นมาอย่างไร แต่นางก็ไม่ถามเพราะถ้าเย่เทียนจะบอกเขาจะบอกเอง นางจึงเก็บเงียบไว้ในใจ คารวะท่านปู่ม่อหลงเจ้าค่ะ ขอรับ เด็กทั้งสองค่อมหัวทำความเคารพชายชราม่อหลง เด็กดีนายน้อยข้าได้ย่างเนื้อแวะทางด้านโน้น เชิญนายน้อยและคุณหนูขอรับ ม่อหลงกล่าวพร้อมเชื้อเชิญและเดินนำไปทั้งห้ามาถึงก็จัดการอาหารอย่างอร่อย มีเมยออิงที่กินเยอะสุดครบติดตามแก้มนางจนเชียวชูรันต้องคอยเช็ดให้ตลอด หลังจากจัดการอาหารแล้วเสร็จเชียวชูรันก็ถามขึ้นมาว่า สามีพวกเราจะไปทางใดกัน เชียวชูรันไม่เคยมาทวีปชั้นสูงจึงไม่รู้จุดหมาย อัญญประกาศคู่ ไปทางเหนืออีกเล็กน้อยขอรับนายหญิงน้อย ตอนนี้เราอยู่ชายทวีปชั้นสูงแล้ว ม่อไปกล่าวและชี้ทิศทางที่จะไป จากนั้นทั้งห้าก็เดินทางต่อในระหว่างการเดินทางเย่ทียนให้เด็กทั้งสองหาประสบการณ์ ในการต่อสู้มากมายกับสัตว์อสูรซึ่งพวกเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังเช่นกันจนเวลาเข้ามาใน ทวีปชั้นสูงเรียบร้อยทั้งงอหมดเดินเข้ามาในป่าใหญ่และได้มีเสียงหอนึงอดังขึ้น เจ้าหนูเก็บสมุนไพรพวกนั้นเข้าแหวนมิติของเจ้าซะและให้เจ้าอสูรทำการเพาะปลูกขยาย พันดอไว้ยอและให้ตรงไปข้างหน้านั้นอีกครึ่งลี้เจ้าจะพบโชคใหญ่ชายชราชิงฟงกล่าว เย่เทียนทำทันทีและตรงไปครึ่งลี้ก็พบน้ำตกใหญ่ที่สวยงาม ท่านปู่ข้ามาถึงแล้วหายนอและโชคใหญ่เย่เทียนถามชายชราชิงฟง เข้าไปภายในถ้ำใต้น้ำตกนั้นจะมีของสิ่งหนึ่งอยู่ข้าก็ไม่รู้ว่ามันมาอยู่ที่นี่ได้ไง มันมีประโยชน์ต่อภรรยาเจ้าชายชราชิงฟงกล่าว ขอรับท่านปู่เอาละอิงเอ๋อไปเอ๋อเข้าไปในแหวนก่อนค่อยออกมานะ ว่าแล้วเย่เทียนก็วาดมือเก้บอทั้งสองทันทีและส่งจิตเข้าไปบอกราชสีห์หลงอู่ช่วยดูแลทันที ม่อหระงมองค์การกระทำของเย่เทียนพลางคิดนายน้อยมีพลังระดับใดแน่ข้าสัมผัสได้แค่ครึ่งก้าวปราณนภาเท่านั้นเองใช่เย่เทียนมีเคล็ดปิดสวรรค์ต้องการให้สัมผัสกับพลัง ระดับชั้นไหนอก็ได้แต่ต้องไม่เกิน3ชั้นพลัง ท่านลุงม่อหลงเราต้องเข้าไปในถ้ำนั้นเย่เทียนชี้มือไปที่น้ำตกนั้น เข้าไปไม่เห็นมีถ้ำเลยนะขอรับนายน้อยม่อหลงกล่าวพลางสายสายตาหาถ้ำนั้น ไม่เป็นไรท่านตามข้ามาก็พอว่าแล้วก็จับมือเชียวชูรันทยานออกไปทันทีม่อหลงเห็น เช่นนั้นก็ทะยานตามเข้ามาทันทีเมื่อผ่านเข้ามาในถ้ำจะมีสภาพก็วางใหญ่ ไม่เอกแต่ความชื้นไม่สามารถเข้ามาได้ทำให้ถ้ำแห้งเดินสะดวกแต่แฝงด้วยอันตราย เมื่อเดินมาได้ลึกเล็กน้อยก็พบกับไข่ใบหนึ่งวางอยู่เป็นไข่ใบใหญ่แต่เลวก่อนที่ จะเข้าไปดูไข่ใบนั้นก็ปรากฏร่างของหญิงสาวขึ้นเป็นหอย่ายงอสาวที่สวยงามมาก จ้องมองมายังพวกเขาแล้วกล่าวว่าพวกเจ้าคือคนที่ผ่านมาหลายพันปีที่ค้นพบที่แห่งนี้และนี่คงเป็นวาสนาที่มีต่อกัน เรารอคอยคนที่ค้นพบที่แห่งนี้มายาวนานมากแล้วเกือบจะหมื่นปีแล้วและจิตวิญญาณ ข้าก็ไกลไลแตกดับแล้วเช่นกันจิตวิญญาณหญิงสาวกล่าว คารวะท่านผู้อาวุโสขอรับเจ้าขเย่เทียนและเชียวชูรันทำความเคารอพอทันทีที่นางกล่าวจบ ไม่ทราบว่าท่านเป็นผู้ใดขอรับเย่เทียนกล่าวออกมา เราคือราชินีผู้อยู่เหนือเหล่าจักรพรรดิเทพหงเหมันราชินีตอบ แล้วท่านใหญ่มาอยู่ที่นี่ขอรับเย่เทียนกล่าวถาม เดิมทีเราต้องการผู้สืบทอดจากทวีปนี้แต่ไม่มีใครค้นพบเราเฝ้ารอมาหลายพันปีแล้ว ราชินีกล่าวผู้สีบอทอดเช่นนั้นหรือเย่เทียนครุ่นคิด ใช่เราต้องการผู้สีบอทอดเราจึงแบ่งแก่นเลือดออกมา3หยดเพื่อให้เขาหล่อหลอม แต่ก่อนนั้นเขาต้องผ่านการทดสอบนี่ก่อนนางชี้มือมาที่ไข่ใบนั้น หากไข่ทำการยอมรับเจ้าก็จะได้รับแก่นเลือดหงเหมันของข้าแต่ถ้าไข่ไม่ยอมรับ เจ้าก็จะไม่ได้เช่นกันแต่เจ้าจะต้องตายถ้าไข่ไม่ยอมรับราชินีกล่าว บทที่63หงเหมันเชียวชูรันเย่เทียนกับเชียวชูรันมองตากันและกันไปมาไม่รู้จะตัดสินใจเช่นไรดีจนราชินีกล่าวขึ้น พวกเจ้ายินดีที่จะทดสอบหรือไม่หรือหากมีการแย่งชิงโดยไม่มีการทดสอบก็จะตาย กันทั้งหมดในนี้ราชินีกล่าวเย่เทียนมองมายังเชียวชูรันและถามว่าอย่างไรภรรยาของข้าเจ้าคิดเห็นเช่นไรถ้าเจ้าไม่สนใจเราก็ออกจากที่นี่กัน นั่นหมายความว่าเราไม่มีวาสนาต่อสิ่งนี้และมิใช่ของเราที่จะแย่งชิงเย่เทียนกล่าว สามีข้าคิดว่าข้าควรทดสอบดูเจ้าค่ะหวังว่าท่านพี่จะไม่ห้ามนะเจ้าค่ะนางตอบ เพราะนางคิดดีแล้วเผื่อนางเป็นกำลังให้เย่เทียนได้ในอนาคตนางก็ยอม เมื่อเจ้าตัดสินใจเช่นนี้ข้าก็มิอาจห้ามเจ้าได้เย่เทียนกล่าวแม้เขาจะเสียใจ หากเกิดอันใดขึ้นแต่นี่คือสิ่งที่นางตัดสินใจ เจ้าค่ะท่านพี่ว่าแล้วนางก็หันไปทางราชินีทันทีและกล่าวว่า ท่านผู้อาวุโสข้าพร้อมทำการทดสอบแล้วเจ้าค่ะเชียวชูรันกล่าวและก้าวเดินไปที่ ไม้เอกไข่ใบนั้นทันทีเจ้าตั้งใจส่งจิตไปที่ไข่ซะและหยดเลือดลงไป3หยดราชินีกล่าว เชียวชูรันทำตามทันทีโดยหลับตาส่งจิตเข้าไปที่ไข่และกัดนี้วอแล้วหยดเลือดลงไป3หยดทันที จุดจุดแปะแปะแปะไข่ใบนั้นได้รับเลือดของเชียวชูรันพลันสั่นเบาๆก่อนที่จะดูดซับหยดเลือดเข้าไปในไข่ ความเงียบเข้าปกคลุมพื้นที่เชียวชูรันยังคงหลับตาสื่อสารกับไข่ต่อไปไม่นานก็มีเสียงดัง จุดจุดแกรกกอกิโลกรัมออกมาจากไข่เปลือกไข่แอตกออกพบนกตัวน้อยปากกนกงดงามมาก ปีกมีขนขึ้นเพียงเล็กน้อยหางมีขนยี่นอออกมาหนึ่งชุนร้องเบาๆจุดจุดแอแวกอกบแอแวกอกิโลกรัมพลันเกิดแสงสว่างเจิดจ้าที่ตัวนกน้อยแสงสีขาวนวลเปล่งประกายออกมาแล้ว ก็กลายเป็นลำแสงสีขาวพุ่งเข้าสู่หว่างคิ้วของเชียวชูรันที่ยังหลับตาอยู่โดยไม่รู้อะไร จุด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 อูปอปอเชียวชูรันพลันขมวดคิ้วเป็นปมมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงแต่เพียง10 ลมหายใจ เท่านั้นก็หายไปสักพักนางก็ลืมตาขึ้นดวงตาสีขาวนวลงดงามก่อนจะกลับมาเป็นปกติ เอาละเจ้าผ่านการทดสอบแล้วดังนั้นเจ้าจงหลอมรวมแก่นเลือดของข้าซะว่าแล้ว ว่าแล้วราชินีก็วาดมือออกมีหยดเลือดสีทอง3หยดลอยมาตรงหน้านางเชียวชูรัน หน้างอลงทันทีแก่นเลือดแท้ค่อยลอยเข้าไปที่ตรงหัวใจของนางก่อนค่อยๆซึมหายเข้าไป การผลัดเปลี่ยนเลือดดำเนินไปอย่างช้าๆโดยการทำลายเลือดเก่าและขับออกตามผิวหนัง ค่อยทำไปทีละสวนาทีละส่วนแล้วขับออกมาทางผิวหนังเช่นเดิมเมื่อสีดำถูกขับออกมา เย่เทียนเห็นเช่นนั้นก็คงคิดว่าต้องใช้เวลายาวนานเป็นแน่จึงวาดมือสร้างค่ายกลล้อม รอบนางทันทีและออกมาทางปากถ้ำที่มีหม้อหลงนางงอเหยเมื่อมาถึงก็วาดมือเอาเมยออิงกับ มู่ไปออกมาจุดจุดจุดอูปอปอปอพี่ใหญ่เมยออิงเรียกทันทีและเข้าไปกอด พี่ใหญ่ท่านปู่หลงอู่ใจดีมากเลยเจ้าค่ะเมยออิงสนุกมากๆเลยเมยออิงกล่าว ทำความลำบากให้ท่านลุงหรือเปล่าเย่เทียนถามและลูบหัวเบาๆ ไม่เลยเจ้าค่ะพี่ใหญ่ท่านปู่ยังบอกว่าเมยออิงน่ารักกล่าวพี่มู่ไปอีกด้วยเมยออิงอวด ต่อไปเป็นการฝึกระหวังว่าเราจะทำได้ระหว่างรออาซ้อใหญ่ของเจ้าเย่เทียนกล่าว เจ้าค่ะขอรับทั้งสองรับพร้อมกันและพากันออกไปนอกถ้ำการฝึกคือการต่อสู้กับ อสูรที่อยู่เหนือกล่าวหนึ่งระดับเท่านั้นและวนเวียนอยู่แบบนี้เป็นเวลา6 เดือนแล้ว6 เดือนผ่านไปตอนนี้เชียวชูรันได้ลืมตาขึ้นดวงตาของนางเปลี่ยนไปเป็นสีขาวนวลงดงาม ผมนางเปลี่ยนเป็นสีขาวเทางดงามใบหน้านางอ่อนลงเหมือนคนอายุ 14-15 ปี ใบหน้าได้รู้ปองดงามน่าหลงไหลนางลุกขึ้นพร้อมกับพบว่าร่างกายนางมีคราบสกปรก มากมายจิตวิญญาณจึงบอกให้นางเดินลึกเข้าไปจะพบบ่อน้ำแห่งวิญญาณอยู่และ ให้ลงไปแช่และดูดซับมันนางเดินทางไปทันทีและได้ถอดชุดเหลือแต่ร่างเปลือยเปล่า ที่งดงามราวกับประติมากรชั้นสวรรค์ที่หาที่เปรียบมิได้ บทที่ 64 ทวีปฟ้าคำรนหลังจากพลัดเปลี่ยนร่างกายและเสริมจิตวิญญาณแล้วเวลาก็ผ่านไป6 เดือนแล้ว นางเดินออกมาที่เจอกับจิตต่อวิญญาณราชินีหงเหมันอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่มีใครอยู่เลย ตอนนี้เจ้าเป็นผู้สืบทอดของข้าและนี่เป็นเคล็ดวิชาบ่มเพาะหงเหมันสวรรค์ และเคล็ดวิชาต่อสู้มี4เคล็ดวิชาฝ่ามือน้ำแข็งกระบี่เหมันฝนกระบี่และ เหยียบนาภานี่คือสิ่งที่ข้ามอบให้ทายาทของข้านางกล่าวจบก็ชี้มือไปหว่างคิ้วของ นางทันทีเชียวชูรันหลับตาทำความเข้าใจเคล็ดวิชาทันที เอาละถึงเวลาของข้าแล้วขอให้โชคดีทายาทข้านางกล่าวหลังจากเชียวชูรัน ทำความเข้าใจเคล้อจอวิชาแล้วเชียวชูรันคุกเช่าคงแล้วโขกหัว3 ครั้ง คารวะท่านอาจารย์ขอให้โชคดีเจ้าค่ะนางกล่าวด้วยน้ำตาแม้เวลาแค่6 เดือนก็ผูกพันเช่นกันจุดแวบบอบอร่างนางพล่ามัวหายไปทันทีพร้อมกับสิ่งต่างๆตอนนี้เชียวชูรันคุกเข่าก้มหน้า อยู่ด้วยความอาลัย พี่หญิงใหญ่เจ้าคะท่านทำอะไร เป็นเมยออิงวิ่งตระโกนเข้ามาหาและกอดนาง เชียวชูรันเงยหน้าขึ้นแล้วรับการกอดของนางทันทีและถามว่า เจ้าไม่เรียกอาซอใหญ่แล้วหรอ นางถามยิ้มยิ้มและลูหัวนางเบาๆด้วยความรัก พี่ใหญ่บอกให้เรียกแบบนี้เจ้าค่ะ ข้าเองก็ชอบด้วยอีอีเมยออิงกล่าวหัวเราะหน้า ทะเลนเอาโลรันเอ๋อเจ้าเป็นไงบ้าง เย่เทียนถามเบาๆพลางมองสำรวจร่างกายนางไปด้วย พลังของนางมาถึงขั้นปราณสวรรค์ชั้น9ชั้นสูงสุดเลยหรือ เย่เทียนคิดในใจ เสร็จแล้วเจ้าค่ะท่านพี่ นางกล่าวและยิ้มให้เย่เทียนเป็นรอยยิ้มที่ทลายสวรรค์ได้เลย ดีละถึงเวลาเราต้องเดินทางกันแล้ว ใช้เวลาที่นี่นานเกินไปแล้ว เย่เทียนกล่าว ท่านพี่ข้าใช้เวลาไปนานเท่าไหร่เจ้าค่ะ นางกล่าวพลางกอดเมยออิงแวประมาณ6 เดือน เย่เทียนกล่าว ท่านพี่ข้าขอโทษที่ทำให้เสียเวลาเจ้าค่ะ นางกล่าวและก้มหน้า ไม่เป็นไรหรอกความปลอดภัยของเจ้าสำคัญที่สุด เย่เทียนกล่าวยิ้มยิ้ม ขอบคุณเจ้าค่ะท่านพี่ นางกล่าวพร้อมก้มหัวให้เย่เทียนจึงเดินไปกอดนาง และแล้วคนทั้ง5คนก็ได้ออกเดินทางต่อทันที แต่มีคนที่ตกใจที่สุดคือม่อหลง เขามองนางด้วยความตกใจนางมาใหม่ๆยังอยู่แค่ปราณแท้จริง ต่อมาก็มาอยู่ครึ่งก้าวปราณสวรรค์แต่บัดนี้อยู่ครึ่งก้าวปราณราชันนี่มันอะไรกันม่อหลงเดินไปด้วยความตกใจ ขนาดเมยออิงเองตอนนี้ก็อายุ10 ปี สูงขึ้นและมีใบหน้าที่สวยไม่แพ้เชียวชูรันเลย มูเองก็อายุ14แล้วตอนนี้มาอยู่ปราณแท้จริงขั้นที่9แล้ว มีบุคลิกที่สูงใหญ่หน้าตาหล่อเหลา กล้ามเนื้อเป็นมัดมัดหน้าคมเป็นอย่างมากทั้ง5ออกเดินทางต่อไป ทวีปฟ้าคำรน ทวีปฟ้าคำรนเป็นทวีประดับกลางมีอาณาจักรนภาทมิฬเป็นเมืองหลวงและมี4สำนักเป็นกำลังสำคัญโดยมีสำนักเปลวอัคคีเป็นสำนักใหญ่อยู่ทางทิศตะวันตก สำนักฟ้าเหมนอยู่ทางทิศตะวันออก สำนักเมฆครามอยู่ทางทิศเหนือและสำนักพฤกษาสวรรค์อยู่ทางทิศใต้ทุกสำนักจะคานอำนาจกันและกัน ดูเหมือนสามัคคีแต่แอบมีการแข่งขันแย่งชิงดีกันตลอด ตอนนี้ทั้ง5หลังจากเข้าทวีปมาก็หันเหทิศทางมาทางทิศตะวันออกเข้าเขตของสำนักฟ้าเหมันที่อยู่ทางทิศตะวันออกตอนนี้พวกเขาที่ระหว่างเขตของสำนักฟ้าเหมันกับเมฆครามพอดี ตู้มมมมเสียงต่อสู้ดังอยู่ไม่ไกลทั้ง5พากันพุ่งเข้าไปและแอบดูอยู่ห่างๆเห็นชาย5คนกับหญิง3คนกำลังสู้กันอยู่โดยที่ฝ่ายหญิงกำลังเสียเปรียบ ฮ่าฮ่า